อยากมีรายได้ในออนไลน์ แต่ขายไม่เป็นขายไม่เก่งคลิปนี้มีคำตอบค่ะ ยุคนี้เป็นยุคของที่ทุกคนต้องเอาตัวเองเข้ามาอยู่ในออนไลน์ทุกอาชีพนะ ต้องเข้ามาอยู่ในออนไลน์ และที่สำคัญต้องเริ่มต้นแบบไม่มีความเสี่ยง เราไม่ต้องไปลงทุนสต็อกสินค้า ไม่ต้องแพ็คไม่ต้องส่ง ไม่มีความเสี่ยงทุนจมสต็อกบวม ที่นี่เขามีระบบขายให้ด้วยครูเดือนก็เริ่มต้นจากการเข้าไปเรียนฟรี เพราะความรู้มาก่อนรายได้เสมอนะ แล้วความรู้ทักษะการตลาดออนไลน์ ติดตัวเราไปตลอด รู้แล้วรู้เลยทำเป็นแล้วทำไปเลย เข้าไปฟังเข้าไปเรียนแล้วเราคิดว่าเราทำได้ เราเห็นโอกาสเราก็ตัดสินใจนะทำมา1เดือนแรกครูเดือนรับกำไรไป 11,000นะ11,000นะโอ้โหเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆ ตอนนี้ทำมาก็กำไรหลักแสน ตอบคอมเมนต์นี้ไปด้วยเลย บอกว่าอยากเรียนฟรีครับนะเขาสอนฟรีเรียนฟรีเรียนในออนไลน์เรียนอยู่ที่บ้านผ่านมือถือเรานี่แหละนะคือเราทำนายหน้าออนไลน์ในรูปแบบของแอปช้อปปิ้งนะที่เขาขายสินค้าอาหารเสริมสุขภาพความงาม สินค้ากลุ่มสกินแคร์สินค้าของแม่และเด็กด้วย และที่สำคัญที่ชอบมากเขามีระบบขายให้เราด้วย ระบบยิง ad ยิงโปรสื่อส่งเสริมการขายกระตุ้นการขายบริษัทเขามีให้เพราะเขาคือแอปช้อปปิ้งก็คือแอปขายของเขาอยากขายของของเขาอยู่แล้ว ลูกค้าเข้าไปช้อปปิ้งบริษัทก็แบ่งค่าคอมแบ่งกำไรให้เราชิ้นละ 300 600 800 ลูกค้าจิ้มซื้อเมื่อไหร่บริษัทแบ่งกำไรให้เราตลอดชีวิตสำหรับคนที่อยากเข้าไปเรียนฟรีวิธีทำกำไร 20-56% ง่ายๆสำหรับคนที่อยากเข้าไปไวๆนะ ก็ไปจิ้มที่หน้าช่องเนี่ยโปรไฟล์เสื้อสีแดงๆไปที่บรรทัดที่ 3 นะ จิ้มลิงก์เข้าไปแล้วก็ทักไว้บอกว่าขอเรียนฟรีครูเดือนไปส่งกลุ่มเรียนฟรีให้สำหรับคนที่อยากไปไวนะ ไปหน้าช่องได้เลย ส่วนใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มหากลุ่มไม่เจอกลัวเรียนไม่ทันเพื่อนก็มาเจอคลิปนี้นะ เวลาครูเดือนไลฟ์สดไฟกระพริบกระพริบสีแดงๆก็กดเข้ามาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ หรือเมนใต้คลิปนี้แหละ บอกว่าขอเรียนฟรีกลับเข้ามาอ่านคอมเมนต์ด้วย เตรียมสมุดปากกาตั้งจิตตั้งใจไปจดเอา แล้วเข้าไปเจอกันในกลุ่มเป็นกำลังใจให้ค่ะ